ในคลิปวิดีโอนี้จะพาไปเรียนรู้ หนึ่งร้อย คำสั่งหรือ หนึ่งร้อย prompt เจ๋งๆนะครับในการช่วยสร้างรูปภาพสวยๆ น่าสนใจในเว็บไซต์ Bing Image Creator จะมีอะไรที่น่าสนใจและนำไปปรับใช้ได้บ้าง ไปเรียนรู้และพิสูจน์ไปด้วยกันครับ Bing เอ ไอ Image Creator episode ที่ หก มาแล้วนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่อง TeachdENT Share นะครับ วันนี้เรามีอีก สิบห้า เหรียญนะครับ หรืออีก สิบห้า สายฟ้าที่อยากจะพาทุกท่านไปเรียนรู้นะครับ ในการสร้างรูปภาพสวยๆ เจ๋งๆนะครับ และเชื่อว่าน่าจะมีบาง prompt หรือบางคำสั่งเนี่ยที่ทุกท่านสามารถนำไปต่อยอดนำไปปรับใช้เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ในการตกแต่งห้องเรียนจัดบอร์ดทำสื่อการเรียนการสอน ประกอบเกมต่างๆ สไลด์การสอนต่างๆนะครับ เชื่อว่าน่าจะมีสักหนึ่ง prompt ที่นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปดูฝากกดติดตามกันก่อนฝากกด subscribe ให้ด้วย และฝากกดกระดิ่งเบาๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณนะครับต้นกำเนิดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คือตัวอย่าง prompt ที่อยู่ในเว็บไซต์ great thai prompt dot com นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย เอ ไอ Image Prompt for Bing Image Creator ที่เขียนขึ้นมาโดยนะครับ ถ้าเกิดอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะครับ คุณนะครับมัคคุณคาพัวนะครับ ก็เขียนไว้นะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อย prompt ผมก็ทำการไปอ่านดูนะครับ แล้วก็เลือกมาเฉพาะส่วน แล้วก็มีการปรับคำบางคำนะครับ ที่สนใจนะครับ ให้ออกมาเป็น สิบ prompt ในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองในแต่ละ prompt นะครับ แล้วก็ได้คิด prompt พิเศษขึ้นมา สอง prompt ตรงนี้สรุปแล้วนะครับ prompt ที่นำมาเนี่ย แปด prompt แล้วก็มี สอง prompt ที่คิดขึ้นมาเอง เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันว่าแต่ละ prompt แต่ละคำสั่งนั้น เมื่อนำไป generate หรือว่าสร้างแล้วจะได้ผลลัพธ์ยังไง ไปเริ่มต้นที่คำสั่งแรกกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้นำ prompt ที่หนึ่งมาวางเรียบร้อยแล้วนะครับ prompt นี้นะครับมีคำสั่งว่าโลกอนาคต ทิวทัศน์เมืองสุดวิไลสะท้อนพระอาทิตย์กำลังตกดิน แล้วก็เป็นแบบ concept art นะครับ ขออนุญาตกดสร้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันว่านะครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้เรามี สิบห้า สายฟ้าลดลงเหลือ สิบสี่ แล้วนะครับ ผมได้รับคอมเมนต์ดีๆจากแฟนเพจท่านหนึ่งนะครับที่ส่งมาบอกนะครับ ขอบคุณมากๆเลยก็คือบอกว่าเหรียญหรือสายฟ้าตรงนี้เนี่ยเรานะครับถ้าเกิดเราใช้หมด สิบห้า แล้วเนี่ยจะต้องรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนนะครับ ระบบมันถึงจะสร้างขึ้นมาให้เราใหม่นะครับ สิบห้า สายฟ้า เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้หมดแล้วก็ถ้าเกิดอยากสร้างแบบเร็วๆนะครับในการรอสายฟ้าเนี่ยก็จะต้องผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนนะครับ ออกมาแล้วนะครับสำหรับภาพแรกนะ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงนานมากนะครับ ผมนั่งรอประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วมันก็ค้างไป หลังจากนั้นผมก็กด reload ครั้งหนึ่งนะครับ มันก็ออกภาพมาด้านขวามือ เพิ่งเห็นว่ามันออกมาไม่แน่ใจว่ามันออกมาตอนไหนนะครับ แต่ว่ามันโหลดซ้ำหลายรอบนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คืออันที่หนึ่งต่อไปไปดูอันที่สองกันเลยครับ prompt ที่สองนะครับใช้คำว่าเพื่อนรักหุ่นยนต์เสิร์ฟชานมไข่มุกนะครับ ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เป็นภาพแบบ สาม ดี นะ ผมก็กดนะครับทำการสร้างเลย เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับก็ได้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ วันนี้ผมสังเกตว่าตอนที่มันสร้างเนี่ยนะครับ มันขึ้นว่าคุณนะครับภาพของคุณเนี่ยสร้างได้ช้ากรุณารอสักครู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร ผมก็เลยนะครับรอดูว่าขีดที่มัน loading มันรออยู่เนี่ยมันเต็มแล้วผมก็เลยกด reload ครั้งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าพอกด reload ครั้งหนึ่งเนี่ยภาพมันปรากฏสร้างขึ้นมาตรงนี้ให้เลย ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะระบบในวันนี้ เป็นเพราะสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดทุกท่านมันโหลดด้านล่างเต็มแล้ว แล้วมันยังขึ้นว่าภาพของคุณน่าจะใช้เวลาสร้างนานหน่อยนะครับ ก็ให้กด reload เลยนะครับ ภาพมันก็จะสร้างขึ้นมานะ ไปดูภาพที่สามกันครับ คำสั่งที่สามนะครับ ผมใช้คำว่าโลกใต้น้ำเหนือจริงนะครับ เต็มไปด้วยต้นไม้เรืองแสงสัตว์ทะเลลึกน้อยใหญ่นานาชนิดนะครับ แล้วก็เป็นแบบ digital printing นะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ ออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้เลย ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับ อู้นะครับ ตอนนี้หลังจากที่ได้ลองเล่นบ่อยๆมา ห้า คลิปเนี่ย ผมพบว่านะครับ พบว่าถ้าเกิดเราใส่นะครับคำจำกัดความด้านหลังเนี่ย อยากให้ภาพออกมาเป็นแบบไหน ภาพเวกเตอร์ ภาพขาวดำ ภาพแบบสำหรับเด็กเป็น digital printing นะครับ ภาพแบบดิจิตอล มันจะทำให้ภาพเนี่ยมีเอกลักษณ์นะครับ มีความสวยงามในแบบฉบับตามภาพนั้นๆนะครับ ที่เราได้มีการใส่คำจำกัดความลงไปเพิ่ม แทนที่เราจะพิมพ์คำอธิบายยาวๆอย่างเดียวเนี่ย เราอาจจะบอกนะครับอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนั้นนะครับ เช่นภาพระบายสี ภาพดิจิตอล ภาพเวกเตอร์นะครับ อะไรแบบนี้ มันก็จะทำให้ภาพที่เราต้องการนั้นได้อะไรที่มีรายละเอียดที่อาจจะแตกต่างน่าสนใจมากขึ้นนะครับ อยากให้ลองหลายๆ อันประกอบกันเพื่อที่จะได้เห็นหลายๆ แบบแล้วนำไอเดียตรงนั้นไปต่อยอดใช้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับ ไปกันต่อครับ อันนี้ก็เป็น prompt นะครับที่น่าสนใจไปอีกแบบนะครับ ก็คือภาพแบบนามธรรมหรือว่า abstract นั่นเองนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเห็นเป็นในลักษณะแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ได้กำลังรับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เวลาที่ทุกท่านทำ background นะครับทำฉากหลังหรือทำภาพหน้าปกอะไรเนี่ย ก็ลองปรับใช้นะครับ prompt ในลักษณะแบบนี้ดูนะครับ ต่อไปไปดู prompt ที่ ห้า กันครับ อันนี้ก็เป็นอีก prompt หนึ่งนะครับที่ใช้คำว่าเทือกเขายามเช้าอาบแดดยามอาทิตย์ขึ้นเป็นภาพแบบ vector design นะครับผมขออนุญาตกดให้ดูสองรูปภาพกันแล้วกันนะครับนี่เลยนะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้สังเกตว่าภาพเวกเตอร์เนี่ยก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเวลาที่คุณครูต้องการ สร้างภาพที่จะนำไปประกอบสื่อประกอบเกมต่างๆเนี่ยก็อาจจะสร้างภาพในลักษณะที่เป็นแบบเวกเตอร์ก็ได้นะครับไปกันต่อครับ อันนี้ก็เป็นอีก prompt หนึ่งนะครับที่ใช้คำว่า realistic หมาป่าตามล่าเหยื่อ wildlife painting นะครับอันนี้ผมขออนุญาตไม่เปิดภาพอื่นนะเพราะว่ามันอาจจะมีความสยดสยองนิดนึงแต่ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเกิดทุกท่านอยากได้ รูปภาพที่มันมีความเสมือนจริงนะครับหรือว่าเหมือนจริงเนี่ยให้ลองใช้คำว่าเสมือนจริงนะครับหรือใช้คำว่า realistic ก็ได้อันนี้ก็จะได้ความสมจริงหรือว่าความเสมือนจริงของภาพภาพนั้นนะครับไปกันต่อครับ prompt นี้นะครับผมใช้คำสั่งนะครับที่เขียนว่าภาพเหมือนของผู้หญิงที่สวยที่สุดนะครับได้รับแรงบันดาลใจจากการ์ตูนราพันเซลนะครับแล้วก็เป็นแบบ digital printing นะเนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่ามันเด็กๆน่าจะชอบนะภาพประมาณนี้ก็เห็นเด็กๆประถมนะครับก็หัดหัดวาดกันอยู่นะเขาค่อนข้างชอบในภาพในลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ มีการ ความสวยงามนะครับมีความน่ารักน่ารักนะครับอยู่ในภาพนะโอ้นี่อันนี้เหมือนอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ แล้วได้รับแรงบันดาลใจจากราพันเซลเนี่ยน่าจะเป็นความสวยความนุ่มนะครับความสลวยของเส้นผมนะครับที่ดูมี เขาเรียกว่ามีอะไรผมก็ไม่แน่ใจว่าศัพท์ทางเส้นผมเขาจะเรียกว่าอะไรนะครับดูเอาเป็นว่าเป็นผมที่ดูสวยดูนุ่มดูดีกันแล้วกันนะครับ โอเค นี่นะครับ อืมนะครับ ก็ได้สี่ภาพมาในลักษณะแบบนี้แต่ตั้งข้อสังเกตครับว่าถ้าเกิดเราใช้ Digital Printing เนี่ยมันก็จะได้ภาพคล้ายๆเป็นภาพการ์ตูนนะ เป็นภาพการ์ตูนออกมาในลักษณะแบบนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับใครที่ สอนนักเรียนในระดับปฐมวัยหรือว่าระดับประถมต้นแล้วต้องการหาภาพการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้ก็อาจจะใช้ prompt ที่มีคำว่า Digital Printing อยู่ในภาพนะครับไปกันต่อครับ prompt นี้เป็น prompt ที่แปดนะครับน่าจะเหมาะกับเด็กๆประถมวัยแล้วก็เด็กประถมต้นนะครับก็คือผมใช้คำว่าดินแดนช็อกโกแลตสุดแปลกตาที่เต็มไปด้วยขนมหวานนะครับแล้วก็เป็น Children Book นะครับก็เป็นภาพน่ารักน่ารักหรือว่าเป็นสมุด ระบายสีนะครับหรือว่าสมุดวาดภาพสมุดภาพสำหรับเด็กๆนี่แหละนะครับก็จะได้รูปออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้เลย อืมนะครับน่ารักน่าสนใจน่าตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับเด็กๆกับขนมหวานกับช็อกโกแลตกับลูกอมกับอมยิ้มเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนสนิทกันเลยก็ว่าได้นะครับนี่เลยก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้ยังไงก็ลองนำ prompt ลองนำคำสั่งเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูนะครับต่อไปเดินทางไป prompt ที่เก้าและ prompt ที่สิบกันครับ เอาละครับเราเดินทางมาถึง prompt ที่เก้าแล้วนะครับผมใช้คำว่าประเทศไทยในอนาคตผู้คนมีความสุขสงบธรรมชาติงดงามตระการตานะครับแล้วก็เป็นแบบ digital printing นะนี่เลยนะครับในลักษณะแบบนี้อู้นะครับ วัดวาอารามนะครับแล้วก็น่าจะอยู่ที่กรุงเทพมหานครด้วยมั้งนะครับถ้าเกิดเดาไม่ผิดนะมันมีความสวยงามวิจิตรการตามากๆนะครับ นี่เลยนะครับโอ้นะครับงดงามมากๆนี่เลยนะครับอืมนะครับผมค่อนข้างที่จะชอบภาพนี้นะ มันดูให้ความรู้สึกแบบ สงบนะครับมันมีความรู้สึกที่ สื่อถึงความเป็นไทยนะครับมีเอกลักษณ์ประจำชาติแล้วมันมีความ งดงามนะครับเหมือนกับพร้อมที่เราใช้เลยนะครับอันนี้เป็นประเทศไทยในอนาคตนะครับแต่ตอนปัจจุบันนี้ผมก็เชื่อว่ามันงดงามแบบนี้แหละครับมันงดงามในลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไป ต่อที่คำสั่งสุดท้ายกันเลยครับ และนี่คือคำสั่งสุดท้ายนะครับผมใช้คำว่าห้องเรียนในประเทศไทยเหนือจริงนะครับเหนือจริงนักเรียนเรียนอย่างมีความสุขเทคโนโลยีสุดล้ำ digital printing นะครับก็ได้มาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับอ๋อก็จะมีอะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่มันล้ำมากๆคุณครูโผล่มาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าคุณครูโผล่มาแบบนี้ผมก็ไม่เอานะ นะครับ จริงๆแล้วมันก็สื่อตาม prompt ที่เราใช้แล้วครับมันมีเทคโนโลยีสุดล้ำมันมีความเหนือจริงอยู่นะครับแต่ความเป็นจริงนะครับแล้วก็ความงดงาม หรือพูดง่ายๆว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณครูและศิษย์นั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเหนือเทคโนโลยีใดๆอยู่แล้วนะครับแต่ข้อดีของเทคโนโลยีก็มีมากมายนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือการใช้เทคโนโลยีเนี่ยเป็นตัวช่วยในการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการสอนนั่นเองก็ไม่อยากให้เราแบ่งแยกว่าอันนั้นอันนี้ดีกว่ากันนะครับเราสามารถเป็นเพื่อนกันได้คุณครูก็ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือเป็นตัวช่วยนะครับส่วนความรักความสัมพันธ์ที่ครูจะมีต่อศิษย์นั้นคุณครูก็จะต้องค่อยๆสร้างนะครับด้วยตัวของเราเองด้วยหัวใจนั่นเองนะครับโอ้อันนี้ออกแนวแบบ เออนะมันดูล้ำจริงๆนะครับ อืมนะครับก็จะออกมาแนวในลักษณะแบบนี้นะตามพร้อมเลยครับห้องเรียนในประเทศไทยเหนือจริงนะครับแล้วก็เทคโนโลยีสุดล้ำมันก็เลยต้องเป็นในลักษณะแบบนี้ห้องเรียนก็จะมีแล็ปท็อปบางอันก็จะมี พี ซี นะครับบางอันก็จะเป็นพวก แท็บเล็ต iPad ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเคครับ และนี่คือ สิบ prompt ที่น่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดชื่นชอบก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วย และที่สำคัญฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ด้วยนะครับ ตามกันต่อที่ episode หน้าดูคลิปนี้จบแล้วท่านใดที่ยังไม่ได้ดูตอนแรก และยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกในเว็บไซต์ Bing Image Creator ก็อย่าลืมไปสมัครเพื่อใช้ประโยชน์กันนะครับ